เดี๋ยวพี่กายเมื่อกี้กายจะ
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะกายนะ
ดังๆค่ะ
สวัสดีค่ะกายนะคะ
นี่พี่สกายมาทำอะไรคะ
วันนี้กายมาเล่นสไลม์กัน
เราต้องใส่ชุดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ผ้ากันเปื้อน มี glitter มาให้พี่สกายด้วย นี่
สไลม์มันไม่เลอะมือนะคะทุกคน
มันไม่เลอะมือนะคะทุกคนอ่ะแล้วพี่สกายก็มีอันนี้ด้วย อะไรก็ไม่รู้ อร่อยมาก อ่ะ กิน เพิ่มพลังไป
กินได้เลยค่ะ
ไมโลหนืดๆกับน้ำแข็ง ยัมมี่ อร่อยสุด พี่สกายสวัสดีคุณผู้ชมไปยังคะ
ฝาเดียว
อันนี้ก็ ตอนนี้พี่สกายก็จะมา ตอนแรกนะ มันก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ พอใส่ glitter ไปใส่ glitter มา ความหนาแน่นก็จะประมาณนี้นะ วิ้งสุดๆ ดูให้ดูใกล้ๆ วิ้งสุดๆเนอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใสๆอยู่ เพราะว่าพี่สกายยังไม่ได้ใส่อะไรออกไป อันนี้ก็จะเป็นใสๆนิดนึงนะคะ สีที่เอามาก็จะมี purple ใช่ไหมคะ
ใช่
gold ค่ะทอง แล้วก็ silver หรือสีเงิน และ blue นั่นเอง อ่ะ เล่นเลย ไหนโรยให้ดูซิโรยแล้วเล่นยังไง
โรยก็ทำแบบนี้ค่ะ
โรยลงไป โรยลงไป
นี่ก็ได้แล้วแค่นี้
มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆกัน นี่ แล้วก็ผง ขยุมรวมไป ขยุมรวมไปนะคะ เราต้องมีทิชชู่ไว้ข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่าจะไว้ได้เช็ดมือนะ
<laughs>
<laughs>
กายเพิ่งไปซื้อมานะ
เห็นไหมคะ เราต้องไม่ใส่ ให้น้องๆใส่เสื้อที่มันแบบว่าเลอะง่ายนะคะ เพราะว่าสลามเนี่ยมันติดแล้วมันเอาออกลำบาก
ใช่
เล่นใหญ่
<laughs>
ว้าว เอา
โอ้
วางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเล่นเครื่องกับครัวกับจานรามให้ดูด้วยนะคะทุกคน
ก็วางเครื่องปรุงไว้ตรงนั้น อ่ะเอากระทะไว้ตรงนี้ อ่ะ กระทะวางไว้ตรงนี้เลย อ่ะ ปึ๊บ
เดี๋ยวเราจะมาทำการอะไรกันนะดูนะ
อ่ะ
นี่คือไข่ดาวค่ะ เดี๋ยวครั้งนี้กายจะเล่นแบบเครื่องกับเอาแบบนี้
อืม
ปรับได้นะคะทุกคน เราจะปรับเป็นแบบประมาณ200 เมตร
<laughs> 200 เมตรคืออะไรคะ
<laughs>
<laughs>
แล้วใส่สลามลงไปเป็นน้ำ
อืม
ชิ่งน้ำอยู่
อ่าฮะ
เดี๋ยวใส่ลงไปเยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ ปรุงลงไป
ปรุงไป ให้อร่อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะค่ะ อันนี้ไม่ได้กินข้าวนะคะ มันเป็นเหมือนแบบไมโล ไมโลหนึบอ่ะ อ่ะสุด แล้วเขาก็ใส่กระป๋องนม คาร์เนชั่นมาให้ มันคือไมโลค่ะ นี่เดี๋ยวลูกค้าคนแรกจะมา นี่ น่ารักไหมมันมีเป็นคนถักเองนะเนี่ย นอกเรื่องไปเรื่อยเลย <laughs>
คือพี่ข้าวของพี่สกายเอามาให้นะ
พี่ข้าวของพี่สกายเอามาให้นะคะ แล้วพี่สกายก็ทำชุดหายมามันก็เลยถักเอง ถักให้น้อง อ่ะให้น้องนั่งดูเป็นเพื่อน ให้น้องมาเป็นลูกค้าประจำร้าน ชุด พับพับ
เสร็จแล้วเราจะทำการใส่จาน
ใส่จาน <laughs> ใส่จาน ใส่จานหรือเปล่าคะอ้าวแล้วอันนี้ไม่ใส่สีเพิ่มเหรอคะเนี่ย พอแล้วเหรอคะ
เป็นเครื่องปรุงไหมคะ
อ๋อ เป็นเครื่องปรุงเหรอคะ
ใช่
โอเค อย่างนี้ก็พอได้อยู่ละ ก็
นี่ค่ะ
ตามนั้นเลย ว้า
ให้น้องเสือ
วอ่ะน้องทาน อ่ะน้องทาน โอเค ยำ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 
น้ำที่เสร็จแล้ว
อ่ะน้องกินเสร็จแล้วอันนี้เตรียมช้อนเตรียม ช้อนให้น้องด้วย
น้องมาก็เรียนออกจากร้านในเมื่อน้อง ใจตัง
glitter หล่นเต็มเลยนะคะ วิธีกำจัด glitter เมื่อเล่นเสร็จนะคะ ก็ทิชชู่เปียกค่ะ ช่วยได้ดีอยู่ในระดับหนึ่ง
แล้วตอนนี้น้ำก็เดินออกจากร้านเพราะว่าน้ำกินเสร็จแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาเทใส่เหมือนเดิม
<laughs>
เอ้ยเอาไป วิ่
โอเค อ่ะ นวดแป้งก่อนไหมทำเป็นพิซซ่า อ่ะ วางเอาไว้ข้างๆ แล้วก็นวดแป้งเลย
เรามีแป้งแล้วนะคะทุกคน
นวดแป้งกันไปเลยค่ะ เต็มที่
พี่กายอาจจะมองไม่ค่อยเห็นตานะคะเพราะว่าพี่กายเล่นตัวสูง
<laughs> กดสูงขึ้นมาสักหน่อยนึงแล้วเหรอคะ
ใช่
นี่มันมีปรับให้ละ โอเคไหม
โอเคแหละ โอเค ทีนี้เราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะใส่ แดงไปมะเขือเทศเลยลงไปแล้วแล้วเราทำนี้เราก็จะใส่ glitter เราก็จะใส่ผง เราก็จะใส่ที่อุปกรณ์ของเรานะคะทุกคน มันจะได้ดูอร่อยสดใส แล้วเข้าไปอบเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะแค่นี้
ค่ะ
แล้วก็ให้น้องกินบนโต๊ะ ให้น้องมากินได้เลยค่ะ
<laughs> โอ้ยเละแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห น้องจะกินหมดไหมคะเนี่ย ดู
เอ้ยไก่
โอ้ยกรี๊ดกรี๊ดมากเลยอะค่ะเนี่ย
แถมกาจะใส่วุ้นปุ๊ glitter โอเค
มันมีว่ามันน่าจะล้นจานไปแล้วล่ะ ตอนนี้ที่หนูควรจะใส่คือหม้ออะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสลามร้าน 20 บาทแถวบ้านนะคะ โอ้ยดูดิโปรยหน้ามา โอ้ยแล้ว
เดี๋ยวร้อนร้อนร้อน
ล้นจานมันเยอะไป
ร้อน ร้อน
นี่เป็นรูปจานเลยข้างหลังอะ ใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้อ
ใส่ว่า ใส่ว่า ร้อนร้อนร้อนแน่ร้อนแน่
ใส่หม้อค่ะ เอาน้องทาน เอาน้องน้องขึ้นมาทาน ถ้าน้องกินหมดนี่นะ น้องนอน โอ้พอแล้วค่ะ หกแล้ว เล่นดีๆสิคะ หกหมดแล้วค่ะลูก โอเค
น้องน่าจะต้องกินเพราะว่าลูกค้าคนใหม่แล้ว กินหมดแล้ว น้องกินหมดแล้ว
ค่ะ
น้องก็จ่ายเงินไปแล้ว
อันนี้เขากำลังถักชุดใหม่ สีสวยไหม ดึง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 ให้น้องเหมือนกัน
น้องออกจากร้านแล้วปึ๊บ ปึ๊บ แล้วลูกค้าคนใหม่ก็มาแล้ว เราแป๊บนึงนะ พอดีว่ากายจะช้านิดหน่อยนะ เดี๋ยวอุปกรณ์ก็อยู่นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะปิดร้านแล้วก็มาเปิดใหม่
อืม
พอมาเปิดใหม่ปุ๊บเดี๋ยวเราทำการปิดปรับปรุงเป็นร้าน เป็นที่แบบกระทะเลย
อื สไลม์ที่พวกเราเล่นวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่นแบบอย่างอื่นให้ก่อน วันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ อ่ะ พี่สกายบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย ฝากวันนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะโชว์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 ก้อนนั้น โชว์มาโชว์มา
ก้อนนี้ค่ะ
ปั้นเองกับมือสีสวยสุดๆ โอ้โห คนละก้อนคนละก้อนคนละก้อนโอ้ย <laughs> บายบายกันดู บายบายวิว